โอ้หวาง แจ้งหลวง
เจ้า
อันอย่างนะนี่อย่างนะ
น่องลายนึ่งเจ้า
น้องไร
อันเดียวกันเนอะเอามาแกงขึ้นก่อนมาใช่เขาเคยป้ากันเนี่ย
ดินแหละเขียนว่าโมดินเนี่ย
เจ้าแกงอ่อมหม้อดินก้นกอก้นขึ้นกอ นี
อืม่ อันนี้เขาคัดสรร คุณภาพ
เจ้า
เนื้ออย่างเล็กมันก็ครับ
เจ้าเฉพาะจุดเจ้า เขาจะเอาเฉพาะจุด
อืม
เจ้าถึงหนึ่งทุ่มเจ้า แล้วก็ เมนูที่เขาสั่งมันก็คือ เมนูที่ว่าประจำก็คือลาบแกงอ่อม และเมนูแนะนำคือคือผัดขี้เมาเครื่องใน
รถได้จะได้นะ
มันถ้าโอ้จะถึงนี่ก็จะประมาณคล้ายๆซาคั่วเจ้า แต่ว่ามันพิษแต่ตีว่าเขาไปใส่ซอสใส่ซีอิ๊ว แล้วก็ น้ำมันหอย
มันกับรสชาติก็เลย
เจ้า
ล้ำมาถึงอย่างหนึ่ง
มันเป็นทำอย่างหนึ่งแล้วก็คือ ส่วนประกอบมันก็คือเป็นเครื่องในตีดีๆงามๆ
อ๋อเครื่องในต้องขัดสารน้อย
เจ้าเครื่องในเน้นเจ้าเครื่องในเน้นเป็นหย่อคะน้าตับ เออนะเม็ดเทียนนี่มันจิใจเคออกนั้นแฮมเนาะ
เออเนี่ยตายแล้วเนาะ
ตายไปแล้วเจ้า เป็นกินเหล้านักเนาะ
รุ่นรุ่น
นี่
อันนี้
นี่คือตับ
ครับ
หย่อคะน้า
เราไปเลือกเองทั้งหมดเลยมั้งครับ
เรียกเองทั้งหมดเจ้าของดีๆทั้งนั้น สิบเก้าปี
จะยี่สิบปีละ
เจ้าจะยี่สิบปีแฮมบ่ถึงปีไอ้นั่นมาเดี๋ยวนี้สิบเก้าปีปลายอะเก็บแต่สาวละ เก็บจะเต็มสาวปีละตอนนี้นะ
ประเภทเครื่องใน
อันนี้แปลงสูตรเนาะ นี่ผัดกับน้ำพริกลาบเนาะ
ผัดกับน้ำพริกลาบเจ้าแล้วก็กระเทียมเนี่ย มีน้ำมันหอยเจ้ามีน้ำมันหอยมี
แล้วก็ปรุงรส
ซอสแค่เนี้ยค่ะ ไม่มีอะไร
ซิกเนเจอร์ของร้าน
ผัดขี้เมาเจ้าตัวนี้เลยค่ะ
ครับ
ดีนะ เดี๋ยวจัก
แกตายไปแล้วเจ๊กะ
ว่านะ
ตอนนั้นที่เขาไปเผา อืมที่ซุปเชียงใหม่พุ่นน่ะตอนนั้นน่ะ
ไม่ไม่ ครับครับ
ต้มจะได้
ต้มหั่นเป็น เนี่ยแล้วก็
ดีบเอาน้ำ
เนี่ยไว้หั่นนักงาม ไหนคือตัวเอ็นแก้วเดี๋ยวเราใส่นี่ไปตัว
หนาใส่ในเบียร์
นี่มันยางกันเดี๋ยว
แล้วก็ไปซื้อ นะเอาอย่างก็ไอ้จุ่มจะลิง มาครับ
อร่อยมาก
ตัวเขาปนขายถึง
แน่นอนมันก็
โอ้ตอนอยู่บ้านประทับใจสมัยตอนนั้น ทองเก็บทองไว้เป็นสามสิบกว่าบาท
เป็นไงบ้างครับอาจารย์รสชาติ
อืม สุดยอดแล้วครับ
ที่แจ้งก็มาเดี๋ยว มันเป็นเรื่องไม่กัน
รถไฟ